สี่พรานตะลุยแดนสนธยา ตอนที่ 4 พรานเมฆหายไป
ป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บาน ลมฝนบนฟ้าผ่าน ฟ้ามองดังม่านน้ำตา น้ำฝนหล่นจากฟากฟ้า ขังแก่งเหมือนแอ่งน้ำตา ไหลตกจากผาแว่วฟัง ป่าเหนือเมื่อไปได้พบมา เมืองเหนือเมื่อน้ำบ่าเซาะธารซานซาเคล้าดัง น้ำไหลไปหลากมากครั้ง หมุนวนสายชลเหมือนดังไหลหลั่งเป็นวังน้ำวน ทันทะระทัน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  ริมฝั่งลำน้ำค่ำลงคงมี
มนต์เมืองเหนือ บทเพลงในตำนานของทูลทองใจ จบลงแบบกระทันหัน เมื่อผู้นำมาขับร้องใหม่ ได้เสียงใสแว่วเย็นปานต้นฉบับมาร้องเอง และเห็นสีหน้าของผู้ชมทั้งสาม
ซุมหมู่เจ้าแนมอีหยังข่อยปานนั้น หน้าข่อยมีหยังติดอยู่บ่ฮือ
พรานบุญมี จอมพรานวัยเกษียณจากภาคอีสาน ซึ่งต้องมนต์เมืองลับแลจนย้อนวัยกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง ดุจเดียวกับสามพรานเพื่อนที่เหลือ ถามด้วยความแปลกใจ ไอ้บุญมี มึงรู้ใช่ไหมว่าเพลงเขาเอ่ยถึงเมืองเหนือ เอ้า ก็ฮู้ตั๊วเนาะ ชื่อเพลงเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามนต์เมืองเหนือ บ่ฮู้ก็ปึกเท่านั้นแล้ว
มึงกำลังร้องเพลงทรยศบ้านเกิดอยู่นะ ไม่ใช่หรือไง กูนี่ตกใจเลย ไอ้ทันมันเป็นคนเหนือทั้งโคตร ยังไม่เคยร้องให้กูได้ยินสักแอะ เซิ้งบั้งไฟ เซิ้งนางแมว เซิ้งอีด้ง เซิ้งผีโขน มึงทำไมไม่ร้อง ดันมาร้องเพลงที่สื่อถึงความหมายให้เมืองเหนือซะอย่างนั้น แล้วแบบนี้ไม่ให้พวกกูมองมึงได้ยังไงวะ นั่น ดูนั่น ขนาดไอ้ทันยังตีหน้าเป็นหมาสงสัยอยู่เลย
เอ้า เมฆเพี้ยน มึงเว้าจั่งซี้มันก็บ่ถืกเด้เพี้ยน อันเจ้าของเพลง เพิ่นก็แม่นว่าคนเหนือเด้ เพิ่นเป็นผู้บ่าวเมืองสมุทรสงคราม พ่อเพิ่นก็มีเชื้อจีนเชื้อเจ๊ก เพิ่นยังฮ้องได้ฮ้องเพราะ ข่อยก็ฮ้องเพราะฮ้องได้ เป็นหยัง เป็นหยังซุมเจ้าต้องเฮ็ดปานข่อยยกทัพตีเมืองจั่งซั้น นี่ ซุมเจ้ากำลังบูลลี่ข่อยเด้นี่
เจ้ากำลังขีดเส้นตีกรอบให้เสียงดนตรีได้นี่ บ่เคยได้ยินสันบ่ ดนตรีไม่มีพรมแดนเพิ่นว่า โดนเข้าไปดอกนี้พรานเมฆถึงกับใบ้กิน ได้แต่หันหน้ามองเพื่อนพรานอีกสองคนที่เหลือก็เห็นว่าต่างตามน้ำไปกับพรานบุญมีหน้าตาเฉย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วินาทียังตีหน้างงพร้อมกันอยู่แท้ๆพรานบุญมีตีหน้าตั้งกระทุรอว่าพรานเมฆจะว่าอย่างไรต่อ เมื่อเห็นว่าไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมาจึงเดินผ่านไปพร้อมเสียงฮัมเพลงท่อนต่อจากเมื่อครู่ ตามด้วยพรานผุยพรานทันซึ่งขณะเดินผ่านยังอุตส่าห์เอามือตบบ่าราวกับจะเป็นการปลอบใจ พรานเมฆมองแผ่นหลังของเพื่อนทั้งสามด้วยความอัศจรรย์ใจ นี่ถ้าเจ้าป่าเจ้าเขารับรู้ถึงการรวมตัวสี่หอกแห่งความวินาศสันตโรครั้งนี้คงขนคิงลุกอย่างไม่ต้องสงสัย และจังหวะนั้นเอง จู่ๆบังเกิดเสียงไม้หักดังลั่นพร้อมๆกับเพื่อนพรานทั้งสามที่เดินอยู่ข้างหน้าหายวับไปกับตา เสี้ยววินาทีต่อมาเสียงโครมสนั่นของก้อนเนื้อขนาดใหญ่3ก้อนร่วงกระแทกพื้นตามด้วยอาการเอะอะร้องโอดโอยแว่วมาปะทะโสตประสาท พรานเมฆใจหายวาบรู้ได้ในทันทีว่าอะไรเป็นอะไร การดักสัตว์ใหญ่ด้วยวิธีนี้ตนเคยทำมาแล้วและไม่เคยพลาด ที่ไหนก็ที่นั้นหลุมไหนหลุมนั้น จะเป็นเสือหมีใหญ่ควายป่าหรือหมูโทน ร่วงลงไปแล้วหมดสิทธิ์รอด มันคือหลุมขวาก และไอ้ไม้เหลาปลายแหลมปักแน่นตึกตั้งโดเดนับสิบๆอยู่ก้นหลุมนั่นเอง อันเป็นสาเหตุสู่ความตายของสัตว์ใหญ่ทั้งหลายที่ว่า อาจในทันทีหรือค่อยๆสิ้นใจตายช้าๆด้วยความทรมาน แต่ที่แน่กว่าแช่แป้งก็คือตายลูกเดียว เฮ้ยพวกมึงเป็นอะไรกันไหมมีใครไส้ไหลหรืออกเป็นรูหรือเปล่า พรานเมฆถลันลี่ตรงไปยังปากหลุมด้วยความเป็นห่วง ทว่าอีกก้าวสองก้าวจะถึงอยู่แล้วก็มีอันต้องกระโดดถอยหลังเมื่อเสียงเฟี้ยวจากวัตถุที่เล็กเรียวยาวและปลายแหลมพุ่งแหวกอากาศตรงมาหา ต้นตอคือพุ่มไม้ใบหนาด้านหน้าไม่ผิดแน่ ต่างว่าตนไม่หลบมันคงปักฉึกเข้ากลางอกและคงแดดิ้นชนิดสิ้นสงสัย เพราะมันคือลูกดอกหรือลูกธนูยาวรวม2 ฟุต ที่สำคัญอาวุธชนิดนี้ระยะหวังผลคาดเดายาก การจะเอาให้เหยื่ออยู่หรือสู้ต่อไม่ไหวมีเพียงวิธีเดียว ด้านปลายอันแหลมคม อาบยางน่อง จะปักจนมิดปลายหรือแค่ถากจนเกิดแผลถลอกเป็นสายก็คือตายคือกัน อีก2 3 4 ดอกที่พุ่งเข้ามาหากะเข้าจุดตายให้ได้จนพรานเมฆต้องม้วนตัวกลิ้งเป็นลูกขนุนหลบอุตลุด พอพุ่งตัวเข้าหลังต้นมะกอกป่าซึ่งใหญ่พอจะเป็นที่กำบังได้ก็ตะโกนร้องถามเพื่อนอีกครั้ง
ไม่เป็นไรพวกกูยังอยู่ดีไม้เหลาก้นหลุมบางอันมันผุแค่ถลอกเท่านั้นเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พรานเมฆตะโกนตอบคนในหลุมเงียบกริบอย่าเพิ่งปีนขึ้นมา สัญชาตญาณพรานป่าที่ถูกลับจนคมกริบโดยประสบการณ์ไม่รู้กี่สิบปีของทั้งสาม ทำให้รู้ได้โดยในนั่นว่าเป็นคำเตือน การอยู่ในหลุมเวลานี้ปลอดภัยกว่าข้างบนแม้จะเล็กน้อยก็ตาม ไม่สัตว์ร้ายก็คงจะเป็นศัตรูแน่ๆที่พรานเมฆกำลังเผชิญอยู่เพียงลำพังในขณะนี้ พรานผุยพิจารณาแล้วน่าจะเป็นอย่างหลังเพราะไร้ซึ่งเสียงฝีเท้าหรือเสียงคำราม สกิดเตือนพรานทันและพรานบุญมีให้เตรียมอาวุธ การโจมตีอาจจะเปลี่ยนจากพรานเมฆซึ่งยามชรายังไวปานลิงข้างยามนี้อายุถดถอยให้หนุ่มลงคงไม่ต้องสืบ ศัตรูไม่อาจหักเอาได้ง่ายๆ กลับกันเมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วพวกตนนั้นเล่าต่อให้ไวแค่ไหนแต่การต้องอัดกันอยู่ในหลุมกว้างเพียง2ช่วงแขนเรี่ยวแรงและความว่องไวในการหลบหลีกย่อมไม่มีผล เปรียบเปยง่ายๆขณะนี้พวกตนทั้งสามเป็นเป้านิ่งรอความตายซึ่งไม่ว่าจะปีนขึ้นหรืออยู่ในนี้ก็ตายอยู่ดี
ไหวหรือเปล่าวะ
ไหวนะไหวแต่น่ารำคาญชิบหายซุ่มยิงลูกดอกใส่กูจนต้นมะกอกจะกลายเป็นเม่นอยู่แล้ว พรานเมฆร้องตอบด้วยอาการหงุดหงิดขั้นสุด ลูกดอกพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ไม่ด้านหน้าก็ด้านข้าง เรื่องนั้นแน่ชัด เพียงแต่มันเร็วเกินจนจับจุดแน่นอนให้วางศูนย์ปืนไม่ได้ วาดปืนไปหมายจะเล็งเป็นมีลูกดอกพุ่งสวนแบบทันควัน จนมีอันต้องผลุบหายเข้าที่กำบังอย่างเก่าหาเอ้ย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเจอกู ไม่แน่จริงกูไม่มีเมียตานีสุดสวยถึง4ตนหรอกโว้ย พรานเมฆคำรามลั่นออกมาและมั่นใจว่าตนเองพูดอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสถานการณ์เลยแม้แต่น้อย ระหว่างกวาดสายตาก็สับเปลี่ยนกระสุนมือเป็นระวิง ดีดลูกสลักออกยัดลูกขนาด30เม็ดตะกั่วเข้าไปแทน เอาตะกั่วไปเคี้ยวเล่นหน่อยเป็นไง พรานเมฆขบกรามยิ้มเหี้ยมคำรามในลำคออีกครั้ง มือซ้ายจับกระโจมมือขวากำด้ามนิ้วสอดเข้าโครงไกปลายกระบอกชี้ขึ้นฟ้า เสียงปึกปึกของลูกดอกที่พุ่งปักต้นมะกอกด้านหลังค่อยๆเลือนหายไปจากโสตประสาทและการรับรู้เมื่อจอมพรานบ้านหนองคำดีตั้งจิตให้อยู่ในสมาธิ สูดหายใจเข้าจนสุดปลายลม อกขยายแล้วกักเอาไว้ เสี้ยววินาทีต่อมาก็เอี้ยวตัวโผล่พ้นมะกอกป่าต้นใหญ่ ตะแคงราบกับพื้นแล้วลั่นไกในท่าโศกง่อน เปรี้ยง เสียงปืนแผดลั่นดังใจ การนอนยิงท่าโศกง่อนทำให้มือสองข้างไม่มั่นคง ปืนกระดอนกลับตามแรงขับวิดกระแทกเบ้าตาให้จอดับแบบฉิวเฉียด ดีว่าหลบทันเพราะเคยโดนมาก่อนจึงรู้ พุ่มไม้ใหญ่ตรงหน้าเลยปากหลุมไปสักเกือบเส้นไหวยวบ ตามด้วยเสียงคำรามลั่นจนพื้นสนั่นสั่นสะเทือน มันไม่ใช่เสียงมนุษย์ จอมพรานถึงกับตาเบิกกว้างอาปากค้างเย็นวาบทั้งไขสันหลัง เมื่อพุ่มไม้ที่รับเอาเม็ดตะกั่วทั้งหมดทั้งมวลเข้าไปเต็มๆไหวยวบ พร้อมๆกับที่มันพลิกขึ้น เหล่าแมกไม้ลู่ไปด้านหลัง สิ่งที่ควรจะเป็นผืนดินกลับมีรูปร่างคล้ายคางคกสวมเสื้อหนังลายอึ่งอ่าง เหลืองค่อนข้างไปทางน้ำตาลเข้มคาดดำทว่ามีตะปุ่มตะปำผิดแผกจากเผ่าพันธุ์อันเป็นโคตรเหง้าเหล่ากอ ต่างว่ามันคือคางคกหรืออึ่งอ่างดังว่า ก็คงเป็นชนิดที่ใหญ่และแสนอัปลักษณ์ที่สุดในปฐพี พรานเมฆไม่รู้จะเอาอะไรมาการันตีว่ามันเป็นสัตว์หรือปีศาจชนิดไหนกันแน่ หากจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือการที่เอาเหล่าต้นหอมผักชีไปปักเป็นพุ่มประดับไว้บนหลังคางคกที่มีลายคล้ายอึ่งอ่าง ซ้ำยังมีขนดหางท่อนใหญ่ยาวคะเนจากสายตาอาจถึงด้านปลายคางมีร่วม 2-3 เมตร ไม่พอไอหางที่ว่าดันห่อหุ้มด้วยหนามแหลมลักษณะเดียวกันกับลูกดอกที่พุ่งโจมตีตนเมื่อครู่ที่ผ่านมาอีกต่างหาก มึงเป็นตัวไรวะ พรือน่าเกลียดพันนาน จอมพรานบ้านหนองคำดีเผลออุทานเป็นภาษาใต้ทั้งที่ไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดของตัวเอง
อยู่ไหมวะไอ้เมฆ
ไม่หาอยู่ไหม เป็นไปได้หรือพรานผุยผู้ตะโกนถามถึงกับตั้งกระทู้กับตัวเอง พรานเมฆกับตนเข้าป่าล่าสัตว์กันมาใช่จะน้อยครั้ง ฝีมือในการยิงปืนของอีกฝ่ายเรียกได้ว่าหาตัวจับยาก หันมองหน้าพรานบุญมีและพรานทันเองก็มีปฏิกิริยาเดียวกัน ปั้นหน้าตึงบอกชัดเจนเลยว่าไม่เชื่อหู ฝีมือพรานเมฆเป็นที่หนึ่งในบรรดาของพวกตน ต่อให้เป็นช้างตกมันพรานเมฆก็เคยปราบมาแล้ว ถ้าไม่ใช่อะไรที่ถูกสิงไม่มีทางที่พรานเมฆจะยิงไม่อยู่จนต้องร้องตอบเสียงหลงแบบนี้แสดงว่ามันไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ปีนขึ้นไปดู กูต้องปีนขึ้นไปดู ให้รู้ว่าไอ้เมฆมันเจอกับตัวอะไรเข้า ถึงร้องเป็นลูกหมาพรากแม่แบบนั้น เหยียบไหล่กูสองคนไปเลยไอ้ผุย เร็วเลยเร็ว พรานทันว่าหันหน้าเข้าหาผนังหลุม พรานบุญมีเองก็กระทำเช่นเดียวกัน พรานผุยไม่รอช้า ยกมือไหว้เพื่อนทั้งสองขอขมาครูบาอาจารย์ ที่ต้องเหยียบย่ำค้ำหัวปีนขึ้นไป จากพื้นถึงปากหลุมไม่สูงมากนัก แต่ก็ใช่ว่าจะปีนขึ้นได้ด้วยตัวคนเดียวได้ จังหวะที่มือคว้าหมับจับปากหลุม และกำลังจะใช้แรงโยนตัวเองขึ้นไป วัตถุขนาดใหญ่เกิดบินข้ามหัวจนเงามืดทาบทับตัวดำสนิท ลมเย็นวูบพร้อมกลิ่นสาบ จะว่าโคลนก็ไม่ใช่ จะว่าใบไม้เน่าก็ไม่เชิง เหมือนกับจะเอาสองอย่างมารวมกันมากกว่าปะทะนาสิกจนสำลัก อารามตกใจทำให้พรานผุยเผลอปล่อยตัวเองให้ร่วงลงสู่พื้นอีกครั้ง ไม้เหลาด้านล่างแม้จะผุ แต่บางตอนซึ่งเป็นตา รอยต่อยังคงความแข็งแรงพอจะรับแรงกระแทกแล้วยังผลให้ปวดหนึบไปทั้งสีข้างได้ แต่นั่นไม่ทำให้พรานผุยเป็นอะไรมากไปกว่าร้องโอดโอย ทว่าไอ้ที่เคลื่อนตัวผ่านปากหลุมนี่สิ ที่ทำให้พรานผุยเหี่ยวแทบเล็ด ส่วนที่ทาบทับและเลื่อนผ่านไปช้าๆ ด้วยอาการไถลไถเถือก ชัดเจนเลยว่าเป็นช่วงท้อง มันลายพล้อยเหลืองเข้มค่อนข้างไปทางน้ำตาลแก่และมีตะปุ่มตะปำ ครู่เดียวแสงสว่างก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อช่วงตัวอันใหญ่โตของมันผ่านพ้นไป แต่ยังมีขนดขดหางที่ย่อมลงมา ทว่าดูอันตรายไม่แพ้กัน พาดคาขวางปากหลุมเอาไว้ น้ำเรียวยาวคล้ายลูกดอกด้านปลายมีเมือกปานเคลือบยาน่อง ชี้ชัดว่าไอ้ตัวนี้นี่แหละที่เล่นงานพรานเมฆจนเสียทรงร้องเสียงหลงเมื่อครู่ ไอ้เมฆนั่นตัวอะไรวะ มึงก็ถามมันเอาเองสิโว้ย พรานเมฆตะโกนตอบตามซื่อหลังได้ยินเสียงร้องถามอู้อี้มาจากในหลุม โดยความรู้เท่าหางอึงแต่ประสบการณ์ด้านพรานภัยแน่นปึกเต็มสมอง ก็ยังไม่อาจจำแนกได้ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดใด ที่สำคัญการโจมตีกลับของพรานเมฆเมื่อครู่คงแสดงให้เห็นแล้วว่าเหยื่อเที่ยวนี้ที่หลงเข้ามาในถิ่นของพวกมันเคี้ยวไม่ง่าย ใช่แล้ว พวกมันไม่ได้มีตัวเดียว ไอตัวเปิดเกมเคลื่อนที่ช้าๆเข้ามาหาพรานเมฆโดยการไถร่างผ่านปากหลุมที่เพื่อนพรานคนอื่นๆถูกขังอยู่ อีก 3-4 ตัวซึ่งแกล้งซุ่มเป็นพุ่มไม้ธรรมดา เริ่มเปิดเผยตัวตน ลักษณะรูปร่างแทบไม่ต่างกันเลย จะมีก็เพียงขนาดที่เล็กใหญ่ลดหลั่นจากกันเท่านั้น จำนวนไม่ต้องถามถึง จากที่ไล่มองแลเห็นได้ในคลองจักษุเล่นเอาขนหัวพรานเมฆลุกกั้งกั้ง 5-6 ตัวกระมังที่หันหน้าเข้าหาพรานเมฆในเวลานี้ หลังต้นมะกอกหลังต้นมะกอก พรานเมฆร้องเตือนตัวเองในใจให้หลบหลังที่กำบังหากยังไม่อยากกลายสภาพเป็นเม่นแคระ เพียงการโจมตีจากไอ้ตัวแรกต้องหลบการโจมตีจนหอบแดกหายใจไม่ทั่วท้องอยู่แล้ว หากพวกมันทั้งหมดโจมตีพร้อมกันตนจะมีสภาพเช่นไร กี่สิบกี่ร้อยรูกันที่จะบังเกิดขึ้นบนร่างกาย แค่นึกก็อยากจะไปเกิดใหม่ให้พ้นๆเสียเดียวนั้น แต่แล้วความหวังมีอันพังทลายลงในพริบตา เมื่อมะกอกป่าต้นใหญ่กว่า2 คนโอบซึ่งใช้เป็นที่กำบังกายถูกโจมตีด้วยท่าอันร้ายกาจและรุนแรง มันคงจะทนมานานทนจนสุดจนทานทนไหว ที่กำบังอันปลอดภัยของพรานเมฆเหลือแต่ตอสูงจากพื้นเพียงเมตรเศษ ลำต้นที่เหลือถูกไอตัวแรกสะบัดหางเหวี่ยงตัดขาดได้ง่ายๆ ปานคมพระเฉือนกอผักบุ้ง สายตาของจอมพรานบ้านหนองคำดีเวลานี้สิ้นหวังสุดแสนจะพรรณนา คำว่าชิบหายแล้วแล่นปราดจากตาตุ่มสู่หัวใจแล้วไปที่สมองในเสี้ยววิ ครั้นแล้วก็มีอันตาเบิกโพลง เพราะท่อนหางอันเต็มไปด้วยหนามพิษที่เพิ่งตัดต้นมะกอกป่าเสียขาดสิ้นชาติไม้ใหญ่ มันกำลังเหวี่ยงกลับมาอีกครั้งในองศาเดิมซ้ำยังต่ำกว่าครั้งแรกเกือบครึ่ง ไม่ต้องถามเลยว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไร โดนเข้าไปทั้งคนทั้งโคนมะกอกรับรองได้ว่าไม่เหลือ เสียงปืนแผดลั่นเล่นเอาอึ่งอ่างรากผักชีประหลาดชะงักงัน ท่อนหางนิ่งค้างห่างจากโคนมะกอกเพียงไม่กี่เมตร ไม่ต่างจากพรานเมฆเจ้าตัวทั้งดีใจและเสียวท้องน้อยวาบในเวลาเดียวกัน ผู้ที่ลั่นไกก็คือพรานผุยที่อุตส่าห์โผล่หัวมาช่วยให้รอดพ้นจากเงื้อมือมัจจุราชแสนอัปลักษณ์ได้แบบฉิวเฉียด ทว่าขณะเดียวกัน การยิงปืนนัดนั้นย่อมเป็นการหันเหความสนใจให้เหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหลายเปลี่ยนเป้าหมายไปหาพวกตน ซึ่งหมดทางหนีเนื่องด้วยดัชนีมวลกายของมนุษย์ทั้งสามยังอยู่ในหลุมกว่า 90% มันเป็นเช่นที่พรานเมฆกังวลทุกประการ เหล่าสัตว์ประหลาดกระดึบคืบคลานด้วยความเร็วเท่าที่พวกมันจะทำได้ตรงไปยังหลุมขวาก พรานผุยเห็นเช่นนั้นจะปีนหนีก็ไม่ทันจำต้องทิ้งตัวผลุบหายลงไปข้างล่าง จินตนาการของพรานเมฆเวลานี้คือ อวสานของเพื่อนทั้งสามที่คงนอนกองอยู่ที่ก้นหลุมตัวพรุนเป็นรังผึ้ง จะหนีก็ไม่ได้จะสู้ยิ่งไม่ต้องหวังพื้นที่จำกัดจำเคียจนแม้แต่ลมตดยังไม่สามารถระบายถ่ายเทออกโดยง่าย มีหรือพวกนั้นจะรอด และแล้วความบ้าระห่ำของพรานเมฆซึ่งพรานผุยเคยปรามาสว่าควายเอ้ยก็กลับมาอีกครั้ง เฮ้ยฮูมาทางนี้มากินกูนี่พวกนั้นมันไม่อร่อยหรอกกินไปก็ไร้โปรตีน ไม่มีสารอาหารหล่อเลี้ยงสมอง ยิ่งกินพวกมึงจะยิ่งโง่นะโว้ยฮิวฮิวมาทางนี้มากินกูนี่ ได้ผลชะงัดนักเหล่าอสุรกายรูปร่างประหลาดหยุดกระดึบคลืบคลานแล้วหันหัวกลับไปหาพรานเมฆในทันที ทีนี้มหกรรมสับตีนแตกจึงเริ่มขึ้น แต่แรกคิดว่ามันคงเคลื่อนที่ได้ช้าๆพอกับเต่าคลานที่ไหนได้ ดันมีขาอันแข็งแรงหกข้างโผล่ออกมาดันตัวขึ้นจนท้องลอยเหนือพื้นและปรีเข้าใส่ พรานเมฆต้องวิ่งสลับฟันปลาหลบหาน้ำพิษหลายสิบที่แหวกอากาศตามหลัง มีดอกหนึ่งถากเอาเนื้อหนังตรงแขนขวาเหนือข้อศอกขึ้นมาสักคืบเศษจนเลือดซิบ พรานเมฆเห็นเข้าก็ทิ้งตัวลงกับพื้นล้วงรากรางจืดตากแห้งที่พกไว้เคี้ยวด้วยความไวแสง จะกันได้ทันหรือไม่จอมพรานเองก็สุดจะเดาผลลัพธ์ แต่ที่แน่ๆพรานเมฆสามารถลุกขึ้นแล้วใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อวิ่งหายไปกับป่าดงพงทึบ โดยมีอึ่งอ่างรากผักชีเหล่านั้นตามไปติดๆต้นไม้ต้นตอกถูกแหกแหวกกระจายล้มระเนระนาดราบลู่เป็นทางดังโขลงช้างนับร้อยป่ามาบุกย่ำ เสียงพื้นดินสะเทือนเลื่อนลั่นห่างออกไปทุกทีทุกทีพร้อมกับที่สามพรานในหลุมเหลียวสบตาและตั้งกระทู้ถามขึ้นพร้อมกัน นั่นไอ้เมฆมันทำอะไรลงไปอีก คงไม่ใช่ว่าไปทำอะไรโง่ๆอย่างเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อให้พวกเรารอดหรอกนะ นั่นละนั่นละกูว่าสิ่งที่มันทำก็ไอ้เมฆนี่ว่าใจเร็วด่วนได้ความตายของตัวเองมันเคยเห็นเสียที่ไหน คำพูดเหล่านั้น หลุดออกมาจากปากพรานบุญมีพรานทันและพรานผุยตามลำดับ ใช้เวลาพักใหญ่ๆกว่าที่ทั้งสามพรานจะปีนขึ้นมาจากหลุมได้ และเมื่อแลเห็นทั่วอาณาบริเวณที่บอกได้คำเดียวว่าเละเทะก็ถึงกับใจเสีย นี่ตลอดเวลาที่พวกตนอยู่ก้นหลุมพรานเมฆต้องเผชิญกับอะไรบ้างเนาะ ยิ่งเห็นต้นไม้ที่ล้มลู่เป็นทางยาวไกลสุดลูกหูลูกตายิ่งใจเสีย เป็นอย่างที่พรานผุยว่าพรานเมฆใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อจริงๆไม่มีคำถามว่าจะเอาอย่างไรต่อ ไม่มีคำท้อว่าอยากกลับออกไปเสียแต่เดี๋ยวนั้น สามพรานเร่งตรวจตาอาวุธให้พร้อมใช้งานแล้วตามพรานเมฆไปทันที ในใจของพรานผุยพรานทันและพรานบุญมี คือป่านนี้พรานเมฆจะยังรอดอยู่ไหม ขณะเดียวกันก็ภาวนาในใจว่าขอให้พรานเมฆทำเรื่องโง่ๆแค่นี้พอ อย่าให้มากไปจนถึงแก่ชีวิตแม้จะนึกด่าว่าควายเอ้ยอยู่ในใจแต่ทั้งสามก็รับรู้และสำเนียกได้ว่าพวกตนต่างติดหนี้บุญคุณเพื่อนพรานจอมบ้าระห่ำคนนี้ชนิดทดแทนอย่างไรก็ไม่หมด ป่าไม้ที่ราบลู่เป็นทางยังทอดไปไกลราวจะไม่มีที่สิ้นสุด สามพลานวิ่งสุดฝีเท้ายังไร้วี่แววพรานเมฆและไอ้ตัวประหลาดที่คงตามไป จังหวะนั้นเองเสียงแผดร้องของอะไรบางอย่างก็แว่วมาจากสถานที่อันห่างไกลเบื้องหน้า ตามด้วยเสียงปานวัตถุกระทบเนื้อหนังดังสนั่น เสี้ยววินาทีต่อมาบนฟากฟ้าตรงหน้าพวกตนบังเกิดจุดดำๆเท่ากำปั้นและขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ชิบหายหลบแล้ว พรานผุยร้องลั่นพร้อมกับพุ่งตัวหลบไปทางด้านข้าง อีกสองคนก็ปฏิกิริยาตอบโต้ไว้ใช่ย่อยพุ่งหลบไปคนละฝั่งซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับวัตถุปริศนาที่ปลิวจากฟ้าร่วงกระแทกพื้นโครมสนั่นแล้วกลิ้งปนไถครูดจนพื้นดินแหวกเป็นทาง ตัวพลานทันและพลานบุญมีแรกทีเดียว ที่เห็นมีอันเขาอ่อนยวบเพราะเกิดมาไม่เคยพบตัวอะไรจะน่าเกลียดได้ป่านนี้แต่พลานผุยนั้นเล่าหน้าซีดเผือดเพราะตนเคยเห็นมาก่อนตอนช่วยพลานเมฆ ประเด็นสำคัญไม่ใช่รูปร่างอัปลักษณ์ของมัน แต่เป็นรอยแผลที่ยุบราวถูกทุบด้วยความแรงจนสิ้นใจเลือดไหลนองลิ้นตกห้อยออกมาจากปากแบนกว้างเต็มไปด้วยฟันอันแหลมคม และการที่มันปลิวมาจากด้านหน้าซึ่งยังมองไม่เห็นต้นเหตุนั่นยิ่งทำให้พลานผุยใจเสีย ใครหรือตัวอะไรที่กำกับมันเช่นนี้ ที่แน่ๆไม่ใช่พลานเมฆอย่างแน่นอน ไม่มีเวลาให้คิดนานว่าเกิดอะไรขึ้นพลานผุยสับสุดฝีตีนพร้อมเพื่อนพรานทั้งสาม เกือบ10 นาทีก็พากันมาถึงแอ่งกระทะอันเกิดจากการสู้รบของอะไรที่ยังไม่รู้แน่ ทั้งดินและต้นไม้ถูกเหวี่ยงถูกหักถูกครูดไถจนโล่งเตียน และท่ามกลางสมรภูมิซึ่งสงครามสงบลงไปแล้วนั้นซากของตัวประหลาดชนิดเดียวกันกับที่บินไปตกตายต่อหน้าพวกตนเมื่อครู่นอนเกลื่อนในสภาพต่างๆ บางตัวแตกไส้ทะลักบ้างแบนติดพื้นบางเละเทะไม่เป็นทรง แต่รับประกันได้ว่าทุกตัวตายสนิท ซ้ำต้นเหตุแห่งอวสานต้องเป็นสัตว์ที่ใหญ่แข็งแรงและดุร้ายกว่าพวกมันเป็นร้อยเท่า ไอ้เมฆไอ้เมฆมึงอยู่แถวนี้หรือเปล่าถ้าได้ยินตอบพวกกูด้วย พลานผุยน้ำตาซึมใจเสียร้องเรียกหาเพื่อน ขนาดไอ้ตัวที่ร้ายกาจจนพลานเมฆต้องเพ่นป่าราบยังนอนเละปานถูกนาบด้วยรถบด แล้วพลานเมฆตัวเท่ามดจะยังเหลือชีวิตอยู่ไหม เพื่อนพรานทั้งสามพากันตะโกนร้องเรียกคอเป็นเอ็น ทว่าก็ยังไร้วี่แววคนหาย พวกเขาไม่รู้เลยว่า จุดที่ยืนอยู่นั้นคือกึ่งกลางรอยเท้ามนุษย์ที่ใหญ่เท่ารถบัสขนาดมาตรฐาน มันจะเป็นอะไรไปได้อีกเล่า นอกจากยักษ์ อสุรกายในตำนานที่เล่าขานว่า เป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์อันโหดร้าย ซึ่งมีถิ่นฐานบ้านช่องห้องหอ อาศัยอยู่ในเมืองลับแลเช่นกัน โปรดติดตามตอนต่อไป